สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2/2 ทุกคนค่ะ ชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนก็จะได้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับครูแอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทย แล้วก็หลักภาษาไทยมาเรียนกับครูแอนได้เลยค่ะ
นักเรียนหยิบหนังสือหลักภาษาเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดไปที่หน้า 38 ค่ะ เราจะมาทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดเพื่อที่จะไปทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องมาตราตัวสะกดอีกนะคะ มาทบทวนกันค่ะ ตัวสะกดคือพยัญชนะที่ผสมอยู่ท้ายพยางค์หรือว่าท้ายคำในแม่กอกา แล้วทำให้เสียงของพยางค์หรือคำนั้นเปลี่ยนไป ตัวสะกดแบ่งออกเป็น 8 มาตรา แล้วก็แต่ละมาตราจะมีพยัญชนะเป็นตัวสะกดดังนี้เลย ไปดูมาตราแรก มาตราแม่กง แม่กงจะมีงองูเป็นตัวสะกด แม่กลม มอม้า แม่เกย ตัวอะไรคะ ยอยักษ์ แม่เกิล วอแหวน ต่อไปแม่กก แม่กกจะเพิ่มตัวสะกดเข้ามา จะมีกอไก่ ขอไข่ คอควาย แล้วก็คอระฆัง แม่กบ มีบอใบไม้ ปอปลา ผอ พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภา ส่วนแม่กลก็จะมีนอหนู นอเณร ยอหญิง รอเรือ ลอลิง แล้วก็รอจุฬา แม่กดเยอะกว่ามาตราอื่นเลย จะเป็นดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี แล้วก็สอเสือค่ะ ส่วนพยางค์หรือคำที่ไม่มีตัวสะกด เราจะเรียกว่าเป็นคำที่อยู่ในแม่กอกานะคะคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราคือคำที่มีตัวสะกดด้วยพยัญชนะที่ตรงกับชื่อมาตราจำได้ไหมคะ จะมีตัวอะไรบ้าง ตรงกับชื่อมาตราก็มีอยู่ นี่มีงองู มอม้า ยอยักษ์ วอแหวน กอไก่ บอใบไม้ นอหนู ดอเด็กค่ะ อันนี้จะเป็นพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดที่มันตรงตามมาตรา ส่วนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราก็คือคำที่สะกดด้วยรูปพยัญชนะตัวอื่นที่ไม่ตรงกับชื่อมาตรานั่นเองค่ะ แต่ออกเสียงท้ายพยางค์หรือท้ายคำเป็นเสียงเดียวกันกับมาตรานั้นๆ ก็จะเป็น ก็จะเป็นเนี่ย เป็น เดี๋ยวครูแอนเอานี้ขีด ได้ไหมอ่ะ นี่ก็จะเป็นนี่เอานี้ขีดดีกว่า คำที่ ตัวที่อยู่ในปากกาที่ครูแอนวงไว้เนี่ย พวกเนี้ย จะเป็นคำที่มีตัวสะกด ไม่ตรงตามมาตรา นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ นักเรียนไปเอาหนังสือแบบฝึกหัดมา เล่มสีส้ม เล่มนี้นะเนี่ยเล่มนี้ แล้วเปิดไปที่หน้า3ที่หน้าที่36ค่ะ หน้าที่36เราเรียนเรื่องสุขภาพดีมีชีวีมีสุขไปแล้วนะคะ ให้เราไปเขียนคำจากเรื่องสุขภาพดีชีวีมีสุข ตามตัวสะกดที่กำหนดให้ แม่ละ1คำ ต้องเป็นคำที่มาจากในเรื่องสุขภาพดีชีวีมีสุขนั้นเนี่ยในหลักภาษาเนี่ย ที่เราอ่านไปอ่ะ ในเรื่องนี้นะในเรื่องสุขภาพดีชีวีมีสุขเลือกคำมา เรื่องมันจะมีอยู่2หน้าใช่ไหมคะที่เราอ่านไป เนี่ยหน้า35หน้านี้กับหน้า36เนี่ย35กับ36ให้เราไปเลือกคำใน2หน้านี้มา แล้วเอามาเขียน ให้ตรงกับ มาตราที่เขากำหนด ข้อ1แม่กง 2แม่กลมแม่เกยแม่เกลแม่กกแม่กบแม่กลแล้วก็แม่กด อย่างเช่น ข้อที่1เขาเอาแม่กงมาให้เรา แม่กงเดี๋ยวครูแอนทำตัวอย่างให้ดูนะเราไปดูซิแม่กง ในเรื่องสุขภาพดีมีสุขมีคำว่าอะไรบ้าง เอาคำว่าอะไรดีนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาคำว่าอะไรที่มีงองูเป็นตัวสะกด นี่เจอละ คุณครูเอาคำว่า กองเชียร์ใช่ไหมกองเนี่ยคุณครูเอาคำนี้ไปนะ กองเชียร์ คุณครูก็จะเอาคำว่ากองเชียร์เนี่ยมาเขียนให้ตรงกับมาตราแม่กง เขียนให้โตะให้ เต็มบรรทัดนะคะ กองอกอง ชอ เอีย เชียร์ แค่เนี้ยแม่กลมเราก็ไปดูซิแม่กลมในเรื่องนี้มันมีอะไรบ้าง ไปหามาเอาแม่ละแค่หนึ่งคำพอนะคะ นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในเฟซให้ครูแอนนะคะ ชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ